ที่ 222 วิ่งผลัด 4x400 เมตร รุ่นอายุ 18 ปีชาย รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 สังกัดอบจมหาสารคาม ช่องวิ่งที่ 4 สังกัดอบจศรีสะเกษช่องวิ่งที่ 5 สังกัดอบจอุดรธานี ช่องวิ่งที่ 6 สังกัดอบจขอนแก่น ช่องวิ่งที่ 7 สังกัดอบจยโสธร และช่องวิ่งที่ 8 สังกัดอบจกาฬสินธุ์
สีส้มดำเจ้าเรียนสีแดง อ๋อคือที่ให้ออกตัวไปแห้งไกลเลย
เอาสีแดงเลย แต่ข่อยบ่ได้แนมหรอก
นี่มันดูลูกไม่ได้เพราะว่า มัน เข้าชิงไม่ได้ค่ะ
เออ
มาเก็บมาเก็บกู
โอ้ไม่สีฝากรู้สึก แล้ว มันหอยเปลี่ยนหุ่น ใช่บ่อยเปลี่ยนหุ่น บ่อยแลนตัดเขาได้อ๋อตัดก็ได้ คือต้องพัน ต้องพัน
เขียวโหดโคตรเกลียด
ยาสวยมาพลังคนน้อย มากแน่ครับ มึงเบิ่งมันโกงได้วะ มาเอากับมึง โอ้บุรแก้วมึงมา
นี่สุดท้ายเสียโคไป ก็เสียโค แม่ผิดยัง
เจอกู
ว่าแม่ไปแล้วไปเชื่อ